เมื่อก่อน ฉันกับเพื่อนชอบไปสำรวจวัดร้างท้ายหมู่บ้านกันมาก วันนั้นก็เหมือนกัน เราเดินลัดเลาะเข้าไปจนถึงโบสถ์เก่าที่ผุพัง เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหม เพื่อนคนหนึ่งกระซิบ ฉันตั้งใจฟัง ก็ได้ยินเสียงทุ้มต่ำเหมือนคนตีกลอง เสียงกลองเพลนี่นะ อีกคนตอบ เรามองหน้ากันอย่างไม่แน่ใจ เพราะมันดึกมากแล้ว เราค่อยๆย่องเข้าไปใกล้หอกลอง เสียงยิ่งชัดขึ้น แต่พอเข้าไปถึงกลับไม่เจอใครเลย มีแต่กลองเก่าๆตั้งอยู่กลางหอกลอง เมื่อกี้ยังได้ยินอยู่เลยนี่นา ฉันเริ่มใจไม่ดี เราตัดสินใจเดินสำรวจรอบๆหอกลอง เผื่อจะเจอใครแอบอยู่ แต่ก็ไม่เจออะไรเลย นอกจากความเงียบที่น่าขนลุก กลับกันเถอะวะ กูว่าไม่ดีแล้ว เพื่อนคนหนึ่งพูดเสียงสั่น เราพยักหน้าเห็นด้วย รีบวิ่งออกจากวัดร้างแทบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นพวกเราก็ไม่กล้ากลับไปที่วัดร้างนั้นอีกเลย จนถึงวันนี้ ฉันก็ยังสงสัยว่า เสียงกลองเพลที่เราได้ยินในวันนั้น มันดังมาจากไหนกันแน่ หรือว่าเป็นเสียงของใครบางคนที่ยังคงวนเวียนอยู่ในวัดร้างแห่งนั้น